สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ทิดบาสจอห์นเดียร์อุบลอีกแล้วครับคลิปนี้ พาพี่พาน้องมาเบิงรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ครับ ไถกบตอซังครับ อืม ตัวนี้ โอ้ลงอย่างเลิกเลย ดินลึกครับ ไถนะครับ นานี่ฤดูนี้นะครับผมช่วงเดือนนี้แหละครับช่วงนี้กำลังเหมาะกับการไถกบตอซัง พี่น้อง ตัวนี้ไถ เป็นพานนะครับ หก ซี เอ็ม ที นะครับผม ดินเป็นดินดินอ่า ด้วนครับ ประมาณนี้ ตัวนะ อันนี้ไถแบบ นะครับแกมยาวหกๆเลยได้พี่น้อง ไปแล้วครับ เกียร์ที่ใส่ไถก็จะเป็น น่าจะเป็น A เอ สาม มันจะเป็น เอ สาม ครับ คิดว่า ประมาณนี้เบ้าถอยยาวเลย นี่นะครับ ถ้า เอ สาม นี่ถอยก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นี่ โอ้เลิกแห้ง พันสีใช่ก็จะเป็นพันหก ซี เอ็ม ที ครับ หืม ดินนี่ฟงจากๆเลยพี่น้องนี่ครับการไถกบตอซังนี่ไถลักษณะแนวนี้โอ้สุดยอด ไถว่ามันพานหัวหมูโหลด อู้ ลึกๆๆครับ อืม ของแล้วของแล้ว นี่ นี่สุดยอด นะครับ ขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ ติดตามรับชมครับคลิปของทิดบาจอนเดียวบนครับบางคลิปก็มีสาระบางคลิปก็ บ่มีสาระนะครับบางนะครับผมมัว ผมมัวกันไปนะครับ บางอันก็ข้อมูลนะครับ อาจจะบ่ตรงนะครับอาจจะแนะนำพี่แนะนำน้องไหนบ่ค่อยดีปานใดก็ ขอโทษขออภัยนำนะครับผมตรงนี้ก็เป็นคลิป นะครับให้ ใส่ความอ่าเกิดว่าจังไดดีพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมนะครับ ประกอบการตัดสินใจ นะครับมาเบิ่งว่ารถแทรกเตอร์รุ่นนี้ใช้งานในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าในส่วนของนะครับ เกษตรนะครับตึกอ่าที่คุณพ่อเรานะครับมักเป็นรถรุ่นนี้โดยพิเศษ อ่าคือใส่ในลักษณะงานค่อนข้างจะอเนกประสงค์นะครับ ไถนาดันดินนะครับผมงานไร่งานนาลุยได้สบายนะครับ กะลงน้ำลงตมได้นะครับรถสำหรับรถ รุ่นนี้ นะครับจอห์นเดียร์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับเป็นสองเพลา นะครับปัจจุบันนี้เป็นสองเพลาเบิดแล้วล่ะนะครับ ประมาณนี้ อื้อหือ หญ้ากับหกๆเนี่ยแหละครับ สูงๆแหน่จังหน่อย มีต่อสร้างน้ำ ให้พี่ในน้องได้เบิ่งนี่ครับนี่ครับห้อยไถเพิ่น ประมาณนี้ก็เหลืออยู่โซนทางพุ่นที่ยังบ่ได้ไถ นะครับพอมันเก็บ งานเดียวก่อนนี่ อ่าพ่อ พ่อท่าน <laughs> นี่ครับ ลืมว่างหาง ครับอันนี้ที่บ้านจตุบลเอารถไปแต่พอเราลองฟรีนะครับพี่น้องแต่ก็มีโปรโมชั่นนะครับ รับ นะครับเป็น รับโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะครับเป็นส่วนลดนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เอามาให้นี่คือมีแต่ให้กับให้นะครับ ไปแล้วครับผงดงดงดินจากๆเลย โอ้โห หน้าของคุณพ่อเป็นลักษณะเป็น แนวเกษตรผสมผสานครับ สระเลี้ยงปลา นะครับสองสามลูก แล้วก็หน้าเขาแล้วก็มีสวนผลอ่าสวนกล้วยนะครับสวน พืชผักสวนครัวนะครับ ประมาณนี้ จวด โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับทิดบาสจตุบลนะครับ ก็ขออนุญาตพาพี่พาน้องมาเบิ่งเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับคลิปนี้ทิดบาสจตุบลขอนะครับลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอกราบสวัสดีครับผม